วันนี้มีไก่ทอดนะคะทุกคน แล้วก็ผลไม้ น้ำซุป มีอะไรอีกเอ่ย ข้าวหมูแดงนั่นเองนะคะ คนข้าวหมูแดง ข้าวหมูแดง มีไข่ต้มด้วย ไก่ทอดนี่อาหารวันนี้นะคะเพื่อน สับปะรดแล้วก็ซุปโอเค สวัสดีรอบกลางวันค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ มาทานข้าวมื้อเที่ยงด้วยกันนะคะ นี่ก็ไปอุ่น ซุปร้อนๆมานะคะ นี่ก็เป็น ข้าว กลางวันมี นี่ค่ะมีข้าวหมูแดงนะทุกคนวันนี้เมนูที่เราสั่งไปเมื่อวานทุกคน แสงตรงนี้ไฟมันลงพอดีนะทุกคน แล้วก็มีไก่ทอดด้วยนะนี่ไก่ทอดอันนี้ค่ะ ทุกคนผลไม้ เนาะโอเคมาทานด้วยกันเลยเนาะ จะวางกล่องบนนี้ก่อน ทุกคน มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆเห็นไหม น้ำจิ้มก็ใส่ มาแบบนี้เลย น้ำซุปวางตรงนี้ เพื่อนเห็นไหม กิจวัตรประจำวันของเราก็คือตื่นเช้ามาวัดประหลอด นะคะแล้วก็ ทุกคนใส่ไปหมดเลยโอเค ใส่แบบนี้เลยนะ ข้างนอกก็มืดครึ้มมาอีกแล้วนะทุกคนช่วงนี้ฝนตก พัทยาก็ตก ทุกวันเลยนะคะที่ไหนตกบ้างคะเพื่อนๆบ้านเพื่อนๆตกไหม ที่นี่ตก ต่อเลยนะคะตกยาวเลยแล้วก็น้ำท่วมนะคะปีนี้เนาะ ทุกคนทานด้วยกัน ชิมก่อนนะคะ หมูแดง ข้างล่างมีกุนเชียงด้วยนะทุกคน โอ้โหมาแบบแน่นกล่องเอียดๆเลยทุกคน กุนเชียง มันจะกินไม่ค่อยถนัดนะทุกคน ช้อนจะใหญ่ ถ้าใช้ส้อมอาจจะสะดวก รสชาติดีมาก ทุกคน หมูแดงและกุนเชียงนะคะ มาเพื่อนทานอะไรกันหรือยังมาทานด้วยกันนะ พริก คน มาทานด้วยกันจ้ะ มันจะไม่ค่อยพูดเสียงดังนะทุกคนเพราะว่าพนักงานทำงานอยู่ข้างนอกนะ คำโตๆเลย คนมา ไข่ครึ่งลูกนะคะ อาหารที่นี่ อร่อยจริงๆนะคะทุกคนไม่ได้ โม้นะทานได้ทุกเมนูเลย อีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะชิมน่องไก่ ให้เพื่อนได้ดูเนาะ น่องไก่ทอด เสียงฟ้าทุกคน เผ็ดจี๊ดจ๊าดเพราะว่าเรากินพริกดองลงไปด้วยนะทุก นี่คือซอสน้ำจิ้มไก่ กินแบบนี้เลยนะเห็นไหม ค่ะ แบบนี้เลยง่ายๆ
Pretty sure I am
หน้ากล้องมัวนะทุกคน
That's not
ทอดไก่แห้งดีมาก
That's what he told you. Trusting me, trust me. It's more like to control the amongst yourself
ชอบกินกระดูกตรงนี้มันนะทุกคนอร่อย
Not making that. He's insane.
ต้องเผ็ดตรง ทุกคนเจอกระดูก
I'll let you live. I you don't give a
ดื่มน้ำ
sense of humor.
จากขวดนะคะ โอเคค่ะทุกคน คลิปจะยาวเกินไปก็มาชิมให้เพื่อนดูเนาะเดี๋ยวก็จะขอทานต่อให้เสร็จนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาทานข้าวเป็นเพื่อนฝนวันนี้นะ พบกันใหม่กับเมนูอาหารมื้อเย็นนะคะโอเค พบกันค่ะบ๊ายบาย